ค่ะสวัสดีค่ะคุณครูทุกท่านนะคะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะวันนี้เราพบกัน ในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เด็กๆสบายดีหรือเปล่าเอ่ย สบายดีนะคะเราพบกันในวันอังคารที่เท่าไหร่เอ่ยวันนี้ตรงกับวันอังคารที่ เท่าไหร่คะ16 เดือน กันยายนพุทธศักราช2557นะคะเป็นห้องเรียนห้องป.1 ห้องที่ 2นั่นก็คือป.1 ทับ 2เด็กๆมีความสุขนะคะได้เรียนรู้กันไปในวิชาภาษาไทยในชั่วโมงที่ 1ใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างเอ่ย มีอะไรบ้างคะเด็กๆเรียนรู้ไปในเรื่องของอะไรคะ ภาพกับคำใช่ไหม ภาพกับคำเราก็ต้องทำไมคะต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องติดตามด้วยมีภาพอะไรบ้างคะที่นำเสนอในชั่วโมงแรก มีภาพอะไรคะอ้อยมีภาพอะไรอีก อะไรนะ ลำธารสับปะรดมีไหมสับปะรดมีไหม ไม่มีเล่นน้ำมีไหมคะ มีแล้วมีอะไรอีกคะ ใบโบกใบบัวแล้วก็มีอะไรอีกลูกช้างมีควานช้างไหม มีหรือไม่มีไม่มีนะคะภาพกับคำนะคะเด็กๆสามารถเขียนคำตามภาพได้ยากไหมคะ เขียนได้แล้วก็ต้องมีการสะกดคำแจกลูกคำด้วยนะคะคนไหนที่รู้ตัวว่าอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เด็กๆก็ต้องไปพัฒนาตนเองในเรื่องของทักษะไม่ว่าจะเป็นการฟังการพูดการอ่านหรือว่าการเขียนนะคะเด็กๆต้องเขียนให้สวยด้วยพูดให้ไพเราะนะคะต้องฟังให้มากๆเพราะว่าหูเรามีกี่หูคะสองหูต้องฟังให้มากปากก็ต้องพูดให้น้อยๆเพราะว่าปากของเรามีแค่ปากเดียวสงสารปากนะคะพูดมากเดี๋ยวปากของเรามันก็จะถูกแต้มสีเพราะฉะนั้นพูดให้น้อยๆแล้วก็ฟังให้มากๆเอาละวันนี้เด็กๆน่ารักมากเลยตั้งใจเรียนนะคะเป็นชั่วโมงที่2ใช่ไหมลูกและปลายทางล่ะคะตั้งใจเรียนกันหรือเปล่าเอ่ย ตั้งใจไหมคะ ตั้งใจเด็กๆบอกว่าเด็กๆตั้งใจเรียนใฝ่รู้ใฝ่เรียนอ่านมากเก่งมากอ่านมากรู้มากถ้าใครไม่อ่านเลยจะรู้เรื่องไหม ไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมคะถ้าใครไม่ฟังก็จะไม่รู้เช่นเดียวกันเอาละวันนี้เด็กๆบอกว่าขอเพลงอะไรนะคะ เพลงยักษ์ใช่ไหม เพลงยักษ์ใช่หรือไม่ ใช่หรือไม่ใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆพร้อมค่ะ เอายืนขึ้น เดี๋ยวเราไปเคลื่อนไหวกัน ให้สนุกสนานไปด้วยเสียงของเพลง น่ารักค่ะ สองยักษ์สองความหมายนะคะ
ยักษ์ยักษ์ยักษ์เรามารู้จักยักษ์กันดีไหม
อ้าวมารู้จักยักษ์กันดีไหม
ยักษ์คิ้วยักษ์เอวยักษ์ไหล่ไม่ใช่ความหมายของคำว่ายักษ์ ยักษ์ยักษ์ยักษ์เรามารู้จักยักษ์กันดีไหม ยักษ์คิ้วยักษ์เอวยักษ์ไหล่ไม่ใช่ความหมายของคำว่ายักษ์
เอายักคิ้วยักเอวยัก ไหล่ ไม่ใช่ความหมายของคำคำนี้นะคะ คำคำนี้มีสอบอและก็ตัวการันกำกับด้วยค่ะเป็นอะไรเอ่ย
ยักษ์ก็คืออมนุษย์ ชอบให้มนุษย์เส้นสวงบูชา ตัวดำลำใหญ่หนักหนา มีเขี้ยวออกมาเป็นยักษ์โลโซ ยักษ์หล่อยักษ์สวยก็มี
อ้าวยักษ์หล่อยักษ์สวยก็ม
เป็นยักษ์ผู้ดีเรียกยักษ์ไฮโซ
ี
ยามใดโมโหโทโส เขี้ยวจึงโผล่ออกมาให้เห็น
ก็เป็นคนมักโกรธนิดหน่อยก็โกรธไม่ค่อยใจเย็น เอาใจยากเย็นแสนเข็ญจึงต้องลำเค็ญมาเกิดเป็นยักษ์ถ้าใครมักโกรธก็ต้องเกิดเป็นยักษ์ถ้าใครมักโกรธก็ต้องเกิดเป็นยักษ์ถ้าใครมักโกรธก็ต้องเกิดเป็นยักษ์
ยักษ์ก็คืออมนุษย์ ชอบให้มนุษย์เส้นสวงบูชา ตัวดำลำใหญ่หนักหนา มีเขี้ยวออกมาเป็นยักษ์โลโซ ยักษ์หล่อยักษ์สวยก็มีเป็นยักษ์ผู้ดีเรียกยักษ์ไฮโซ ยามใดโมโหโทโส เขี้ยวจึงโผล่ออกมาให้เห็น
ก็เป็นคนมักโกรธนิดหน่อยก็โกรธไม่ค่อยใจเย็น เอาใจยากเย็นแสนเข็ญจึงต้องลำเค็ญมาเกิดเป็นยักษ์ถ้าใครมักโกรธก็ต้องเกิดเป็นยักษ์ถ้าใครมักโกรธก็ต้องเกิดเป็นยักษ์ถ้าใครมักโกรธก็ต้องเกิดเป็นยักษ์อย่าเป็นยักษ์เลย แม้มีฤทธิ์เพียงใด ทำใจสดใส จะได้ไม่เกิดเป็นยักษ์ยักษ์ยักษ์
ขอขอบคุณ YouTube นะคะ เป็นไงคะเด็กๆได้รับความรู้กันหรือเปล่าเอ่ย ได้รับความรู้กันไปด้วยนะคะ มีสองความหมายใช่ไหม มียักษ์คิ้ว ไหนทำยังไงยักษ์คิ้ว ยักษ์เอว ยักษ์ไหล่ เอายักษ์เข้าไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าอย่าโกรธกันบ่อยๆเดี๋ยวก็จะเกิดมาเป็นอะไรคะ เกิดมาเป็นยักษ์หน้าตาน่ากลัวไหมคะ น่ากลัวนะคะหน้าตาน่ากลัวดุไหมดุกินอะไรเป็นอาหารคะ กินอะไรเป็นอาหารคะ กินอะไรคะ กินเนื้อสดๆของเด็กๆนี่แหละนะคะเป็นอาหารเอาละค่ะสองตาดูพร้อมๆกันเลย เอาละเก่งมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราสะสมคะแนนกันเลยนะคะวันนี้คุณครูมีภาพนำเสนอเช่นเดียวกันค่ะภาพที่ปรากฏน่าจะเป็นภาพของอะไรนะ แอปเปิลมีจำนวนกี่ผลเอ่ย1ผลเอาร้องเพลงฝึกนับจำนวนกันสักนิดหนึ่งนะคะ1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7อ้าวขอเสียงดังๆด้วย อ้าวนับอีกที นับอีกที1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7อีกทั้ง8และ90อีกทั้ง8และ90เก่งมากค่ะภาพที่นำเสนอก็คือภาพของแอปเปิลมีจำนวน number one ค่ะกี่ผลคะ อ้าวอ่านพร้อมๆกันเลย1 2 3แอปเปิล1ผลอ้าวอ่านพร้อมนะต่อไปค่ะอ่านพร้อมกันเลย แอปเปิล2ผลแสดงจำนวนนับนะคะต่อไปค่ะ แอปเปิล3ผลแสดงจำนวนนับค่ะต่อไป แอปเปิล4ผลต่อไป แอปเปิล5ผลแสดงจำนวนนับหรือเปล่าลูกแสดงจำนวนนับด้วยนะคะต่อไป ค่ะพร้อมกันเลย แอปเปิลกี่ผลเอ่ย6ผล ครบหรือยังคะครบแล้วด้วยเอาต่อไปค่ะฝึกนับจำนวน แอปเปิลแสดงจำนวนนับ7ผล ครบยังคะเอาช่วยดูกันหน่อยครบยังเอ่ยครบหรือยังเอ่ย ครบแล้วนะคะเก่งมากเด็กๆต้องรู้จักสังเกตด้วยนะเอากลุ่มที่1แอปเปิลกี่ผลลูก แอปเปิล8ผล1 2 3 4 8ผลแล้วค่ะต่อไปค่ะฝึกอ่านพร้อมๆกันเลย แอปเปิลแสดงจำนวนนับกี่ผลเอ่ย9ผลฝึกนับเลยนะคะครบไหม3 4 5 6 7 8 9ถ้านับเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งจำนวนเป็นเท่าไหร่คะ เป็นเท่าไหร่คะตอนนี้ครบหรือยังเอ่ย ครบหรือยัง ครบแล้วนะคะเอาละ1 2 3 4 5เป็นจำนวนนับที่เราฝึกนับก็ได้หรือว่าเขียนก็ได้ใช่ไหมลูกใช่ไหมเอานักเรียนปลายทางล่ะคะเป็นไงบ้างเอ่ย สบายมากเลยใช่ไหมคะเอาทบทวนกันสักนิดหนึ่งค่ะวันนี้คุณครูนำเสนอในเรื่องราวของอะไรเอ่ย การลบใครตอบได้การลบคืออะไรล่ะคะ แล้วทำยังไงต่อเอ่ย เด็กๆก็ต้องหาในส่วนที่ทำไมคะ ส่วนที่เหลือค่ะส่วนที่เหลือจะเป็นยังไงเอ่ย น้อยลงเลขลบเป็นอย่างไร ลบทำให้น้อยลงมามี15เอาออกเสีย5น้อยลงมาเหลือ มี15เอาออกไปเสีย5เหลือเท่าไหร่คะ เท่าไหร่ เหลือ10เอ่ยเลขลบเป็นอย่างไร ลบทำให้น้อยลงมามี18เอาออกเสีย5น้อยลงมาเหลือ เท่าไหร่คะ มีอยู่18เอาออกไปเสีย5ค่ะเหลือเท่าไหร่คะ เท่าไหร่เอ่ย เอาให้แน่ น้องแพรวาตอบเท่าไหร่คะ12มี18ใช่ไหมเอาออกไปเสีย5เอาเหลือเท่าไหร่18เอาออกไปซะ5เหลือ เท่าไหร่คะ13ถูกต้องไหมคะถูกต้องให้คะแนนนักเรียนชายดีกว่าคนละ 1,000 คะแนน เก่งมากเลขลบเป็นอย่างไร ลบทำให้น้อยลงมามี12เอาออกเสีย2น้อยลงมาเหลือ เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยโอ้เยี่ยมมากเลยนะคะเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะเดี๋ยวให้รางวัลค่ะเดี๋ยวให้รางวัลเอาอ่านค่ะ